สนใจกันอีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยค่ะว่าร้านต่อไปเป็นอะไรนะคะอ่ะแวะร้านนี้กันดีกว่าค่ะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะไอยเดี๋ยวขอทางเข้าไปใกล้ ๆ ดีกว่าค่ะนะคะ จะได้สอบถามกันง่าย ๆนะคะอ่ะขอนิดนึงค่ะอ่าเราเข้ามาด้านในร้านกันแล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะช่วงอาหารเจนี่ขายอะไรกันบ้างที่ร้านเป็นแบบเรียงกันให้
อ๋อ
เยอะมาก
ขายหอยจ้อปูจ๋ากุ้งพันอ้อยนะฮะ อ่า
อันนี้กุ้งพันอ้อย
ใช่ครับผมอ่าหอยจ้อเรามีอยู่สามอย่างนะฮะ เรามีเผือก มีถั่ว แล้วก็มีมัน แต่ว่าเรายังใช้ในนามของว่าปูกุ้งหอยอยู่
อ้าวปูกุ้งหอยจริงๆก็คือถั่วเผือกมันนี่แหละนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ เป็นไงคะวันนี้ขายดีไหมคะ
ก็ ก็ ก็ได้นะครับ ก็เอ่อไม่เคยคิดว่ามันจะดีแบบนี้เพราะว่าคนเยอะมาก
ใช่ที่เห็นคือคนเยอะแต่วันนี้ก็คือยังยังเป็นแค่วันแรกนะคะ นะอ่ะ
เพราะว่าครั้งแรกที่ได้มาออกบูธที่นี่ครับ
นี่นับมาขายครั้งแรกเลยป่ะเนี่ย
ครั้งแรกครับ มาจากศรีราชาก่อลอยชลบุรีครับ
อ๋อมาจากชลบุรีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ทานเจกันเยอะมาก
ครับผม
อ่าวันนี้ก็ขอให้ขายดีนะคะนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่า ไปกันต่อดีกว่าค่ะ ค่ะนะนอกจากจะเป็นในส่วนของอาหารเจแล้วนะคะ ในถนนเส้นนี้ค่ะนะคะยังมีในส่วนของเสื้อผ้าอีกด้วยค่ะ เป็นชุดขาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าค่ะนะคะ ตรงนี้โบเห็นแล้วหนึ่งร้านเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่ามีแนวสไตล์แบบไหนบ้างค่ะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะค่ะ แล้วโอ้โหวันนี้ดูเจ้าของร้านแต่งตัวซะก่อนค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากเพราะชุดนี้แทบจะหาไม่ได้เลยนี่เป็นยังไงมาจากไหนคะชุดนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเป็นประเพณีกินเจแต่ผมอยากอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วย เพราะเราอยู่ในเมืองไทยนะครับ ก็เลยเอาลายนี้มานำเสนอมาจากเชียงใหม่ โดยเพื่อนผมเป็นคนวาดเองแล้วก็เอามาลองทดลองขายดู ปรากฏว่าตอนแรกนึกว่าจะขายไม่ออกขายดีมากครับ จริง ๆ คนจีนเขาจะชอบสีแดงๆใช่ไหมแต่เราพอทำเป็นสีทองขึ้นมานี้ฝรั่งชาวต่างชาติจะชอบชอบเอ่อในลวดลายของความเป็นไทย
ค่ะนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณหน้ามาก เหมือนจะเคยเจอกันที่ไหนนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ
ถ้า ถ้าเราเปิดเอ่อช่อง 8 ใช่ไหมครับ ช่อง 8 ช่องใหม่สถานีใหม่ของภูเก็ตเนี่ย
อ่าช่องแปดของเคเบิลนะคะ
ก็ ของเคเบิลก็
ก็ช่องนี้สิคะ
ก็ช่องนี้แหละ
อ่ะก็ช่องนี้สิคะ
ก็ ก็จะเจอผมวนเวียนอยู่วนเวียนอยู่ wedding ครับ wedding แต่งงาน
อ่าว่าทำไมถึงคุ้นๆกันนะคะ ขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มองหาในส่วนของชุดเสื้อขาวกางเกงขาวนะคะชุดกินเจเนี่ยนะคะก็สามารถแวะเวียนมาได้เลยค่ะที่นี่กันเลยนะคะ ที่ร้านของอาจารย์ดูนั่นเองค่ะนะคะแหม่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
ค่ะเอาพูดเลยพูดเยอะด้วยค่ะเยอะด้วยมาแล้วเนี่ยเอาเข้าไปสิ ไข่เจียวหอกล้วยชิมฟรีค่ะ อ่าค่ะ วันนี้มาอยู่ร้านที่น่าสนใจว่าเสียงของน้องๆเจียวจ้าวมากขายยังไงคะเนี่ยจานเท่าไหร่เอ่ย
เอ่อยี่สิบบาทค่ะเจ็ดชิ้นยี่สิบบาทค่ะ
เจ็ดชิ้นยี่สิบนะคะทำกันเองขายกันเองนะคะ ในกลุ่มเพื่อนๆใช่ไหมคะ ค่ะ นะคะแล้วเป็นไงแล้วมีมีมีส่วนผสมคือจะเป็นข้างในเป็นกล้วย
ข้างในเป็นกล้วย
แล้วก็จะจิ้มกับอะไรบ้างเนี่ยไหนไหนดูซิ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลต ใบ
วานิลา
ค่ะ
ก็ใบเตย
ใบเตย
ใบเตยค่ะ
เจหมดใช่ไหมเนี่ย
ฮะเจหมดเลยค่ะ
เจค่ะ
เราทดสอบเรียบร้อย
อ่ะ
พี่พี่อุดหนุนเลย นี่อีกนิดเดียวแล้วก็หมดแล้ว เป็นทุนการศึกษาให้เด็กตาดำๆหน่อยเถอะค่ะ ถ้าไม่หมดแม่ไม่ให้กลับบ้าน
น้องๆเรียนที่ไหนคะเนี่ย
สตรีภูเก็ตค่ะ
โอ้โหรุ่นน้องดิฉันค่ะ น้องบอกว่าร้อนนะคะ ต้องเป่านิดนึงค่ะ
ชุดสุดท้ายแฟนสวยแฟนหล่อค่ะ
อ่านะคะวันนี้ก็ชิมไปแล้วนะสำหรับฝีมือของน้องๆเขาก็ถือว่าอร่อยนะคะนะคะ ก็ถือว่าน้องๆก็หารายได้พิเศษในช่วงปิดเทอมนั่นเองนะคะ ค่ะนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับพี่นะคะ อ่าฝั่งนี้กำลังออกแรงแข่งขันกันเลยค่ะ กับพวกเกาลัดนั่นเองนะคะ ลูกโตๆเลยค่ะนะคะ อ่าสวัสดีค่ะขายอะไรกันบ้างคะตรงนี้เนี่ย มีอะไรบ้างคะ
มีเก่ารัดมีส้มครับ
มีโกลัดมีส้ม
มีส้มบาซินครับ
ส้มบันนะคะ มีองุ่นไร้เม็ดแล้วก็องุ่นดำ
เขารู้มากกว่า
มีมีสมอเชื่อมด้วยค่ะนะคะอ่ะตรงนี้ ต้องคั่วกันนานแค่ไหนคะเนี่ย ครึ่งชั่วโมงนะคะ เวลาลูกค้าเรียกลูกค้าเรียกยังไงคะ เรียกโชว์ให้หน่อยได้โชว์หน่อยได้ไหมคะ
เกาลัดจ้าเกาลัดทางนี้เลยจ้าอยากขายจ้าอยากขาย
แหมเขาเคลิดเพลินกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านนะคะ JP Orange นั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งตอนนี้เราต้องบอกว่าหมดเวลาลงแล้วค่ะบอกว่าต้องลากันไปก่อนนะคะ แต่ที่แน่สิ่งดีๆค่ะรวมไปถึงนะคะ อาหารเจนะคะ แล้วก็สินค้าต่างๆ ค่ะ ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะยังมีอีกเยอะมากเลยตลอดเส้นทางทั้งเส้นนะคะ ทางเข้าสู่นะคะศาลเจ้าจุ้ยสุตโบเกงนั่นเองค่ะนะคะ ท่านใดที่นะคะ เดินมาแล้วนะคะมาไหว้นะคะสักการะที่ศาลเจ้าก็อย่าลืมค่ะแวะเวียนนะคะ มาหาของอร่อยๆทานกันได้นะคะ ที่แห่งนี้กันเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะบอกว่าต้องขอลากันไปก่อนค่ะ และสามารถพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการทัวร์อิ่มท้องทางช่อง ideatv ทีวีหมายเลข 8 ค่ะ ในเทปหน้ากันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ไอเดียดีเวดดิ้งสตูดิโอกิติสิน KPP Cable TV GSM Marine Supply สี JBP ภูเก็ตเทเลวิชันมีเดียค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
我心等着你，贪婪之心不可有，施恩凡人富与贵，好心之人来到此。